ก็กราบสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับโยผม Mix Survey นะครับสำหรับใครที่ต้องการเติม Arena Breakout ผมขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงเลข UID และชื่อตัวละคร การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า 200,000 คน เปิดบริการมามากกว่า 4 ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย สนใจ add ไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ @GasTopUp อย่าลืม add ด้วยนะ ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณดู บุยบุยก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็เห็นปืนที่ถือมาทุกคนเป็นปืน AK-74N นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะวิ่งฟาร์มด้วยปืน AK-74N ในคลัง 30,000 นั่นเองนะครับทุกคน หรือไม่ก็อาจจะไป map ไร่ด้วยก็เป็นได้นะทุกคนนะ โอเคครับ ไม่พูดเยอะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปกันเลย let's go โอเค พากระสุน4ไปแล้วเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนใน map ภาวนาว่าขอให้เจอเพื่อนแล้วกัน AK-74N เนี่ยผมว่าปืนหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะครับผม ถ้า ได้กระสุน4กระสุน5เอ้ยกระสุน5ก็โอเคแล้วครับคนดู มาเล่นคลังเล็กๆก็รวยได้นะครับ เพราะว่าคลังเล็กเนี่ยผมสังเกตดูหลายเกมนะเซตใหญ่ก็เยอะเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราเอาปืนกระบอกเนี้ยไปฟาร์ม ในคลัง 30,000 หรือไม่ก็ไป map อื่นด้วยนะครับทุกคนไม่รู้ว่าเกมนี้จะเจอเพื่อนร่วมทีมหรือเปล่านะสิ โอ้โหเจอ2คนสนุกละหานี้ เกาะ5ด้วยไม่มีเป้ด้วยโอ้โห เนี่ยเพื่อนไหวชิวแล้ว เดี๋ยวเข้าไปใน map เดี๋ยวเอากระสุนออกก่อนนะครับ ผมจะใส่กระสุน4 2แม็กพอนะ2แม็กก็พอแล้วครับทุกคน แล้วก็กระสุนที่เอามาจาก bundle เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ กระสุนจากเซตบัตรเนี่ยจะเก็บไว้เผื่อไว้สำรองเกิดไหนเอ่ย โอเคเกิดตรงนี้ นั่งคัดกระสุนก่อน มา2คน ก็เสียวได้ ถ้าหากว่าใครอยากจะเสียวก็ไปด้วยกัน โอเคครับ1นาทีมี เราไม่รีบก็ค่อยไปครับ เฮ้ย
Enemy.
ตายไหมวะเพื่อน อยู่ข้างล่างนั่นแหละ แล้วก็สวยเอ้ยถุยใส่กระสุนยังไม่ทันเสร็จเลย หาย มันวิ่งเข้าตามเพื่อนไปแล้วเหรอ
Understood.
อุ้ยเหี้ยตกใจ โอเค น่าจะหมด ใครยิงนอกวะ โอเคครับผมได้ เดี๋ยวเพื่อนดู dog tag ก่อนแล้วกัน ไอ้เหี้ยบอท ยิงมันเพื่อน โอ้โห โอ้ย เกือบตายอยู่นะ ระเบิดก็ไม่มีแล้วด้วย สะบัดเข้าหน้าพอดีเลย ได้ A1 กับแม็ก60มา <laughs> เอ้ยไม่เป็นไรครับ ไปกันต่อไปเกมต่อไป โอเคครับมากันในรอบนี้ทุกคนมาคนเดียวเสียวกว่าเยอะแล้วรอบนี้เราเกิดปั๊มนะครับผมจะกินยาแก้ปวดแล้วก็วิ่งฟาร์มแถวๆนี้ก่อนนะทุกคนเราไม่รีบนะเพราะว่าเรามาคนเดียวไม่มีใครมาเป็นเพื่อนตอนนี้เนี่ยผมก็ได้รอเซฟปลดล็อก1 นาทีก็เปิดเอ้ยเซฟปลดล็อกแล้วทุกคนมาครับเรามาลุ้นกันดีกว่าครับว่ามีของแดงสักชิ้นหรือเปล่าในแบบ30,000เนี่ย ฮ่าขึ้นอย่างนี้ของม่วงพวกกูรู้อยู่แล้วของม่วงแน่นอนเก็บมาครับ เก็บหมดอะจังหวะนี้เก็บทุกอย่างคนดูโอ้ยฝั่งโน้นก็ยิงกันลืมเลยคนดู โอเค อันนี้แพงกว่าขอใส่เซฟเอาอันที่แพงกว่าใส่เซฟนะครับทุกคนเดี๋ยวเรา ดูกล่องเอกสารนี้ก่อนฉีดยาแดงเล็กไปก่อนทุกคนเผื่ออาจจะตุยกลางทางไม่ได้มันไม่ต้องเปลืองยาหลอดใหญ่ น่าจะไม่มีอะไรแล้วไปกันต่อเอามีอันนี้ยังไม่เปิดฟาร์มไม่ทั่วครับฟาร์มไม่ทั่วทุกคนฟาร์มไม่ทั่วไหนๆก็มาแล้วเราเล่นช้าไว้เราดึงช้าไว้ บอทก็ฟาร์มครับ บอทก็ฟาร์มไม่หมด เสื้ออะไรก็ฟาร์มไม่หมดทุกคนอย่าให้เหลืออุ้ยไอ้เหี้ยระเบิดสนั่นเลยคนดู อุ้ยอะไรวะนะ เฮ้ยมึงยิงระเบิดออฟป่ะน่ะไม่ใช่มึงปาแล้วมั้งกูอ่ะ โอ้ทำไมมันเดือดวะคนดูไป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 เอาลองย่องไปดูบ้างดีกว่าไปตอนนี้เนี่ยผมก็ไล่ฟาร์มมาหมดแล้วนะทุกคนนะทั้งพยาบาลบนเขาก็โดดผมเช็คแล้วผมได้เปิดเซฟนี้ตั้งไว้ ฮ่าเฮียของม่วงอีกแล้ว โอ้โหปิดเซฟไว้ด้วยครับ เฮ้ยไหนอ่ะกูจะกดปิด โอเค ฝั่ง1 นาทีก็ยังยิงนะทุกคนตอนนี้เนี่ยเงียบมากๆเลยแต่ว่าฝั่งนู้นยังมีเสียงปืนครับ ดูทรงแล้วน่าจะไปเปิด airdrop แน่นอนเลยทรงนี้ในเมื่อไม่เจอคนเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยฝั่งตรงนี้เนี่ยมันมีระเบิดออฟยัดกันใช่ไหมทุกคนผมเนี่ยก็จะแกล้งเดินเป็นบอทนะครับว่าเราเนี่ยเป็นบอทเพื่อที่จะเข้าไปเผื่อว่าแถวนี้อาจจะมีศพฟรีโอเคประตูแตกเปิด1 นาทีเปิด ปั๊บทำมันเปิดเป็นบอทเฮ้ย ของเต็มเลยคนดู มันยังไม่เคลียร์หมดนี่ว่า มันอยู่แถวนี้ปะวะ มาคนเดียวด้วยไงมันเหงาไงคนดู หวังว่าคงไม่มีใครดักกูหรอกนะ โอเคอุ้ย หมวกสีคนดูยังไม่เก็บไม่หมดเลยเนี่ย เกาะก็เกาะสีด้วยแต่ว่ามันเก็บ dog tag กับปืนไปแล้วอ่ะเราไม่เป็นไรครับเราเก็บของเหลือ เพราะว่าเรามาวิ่งฟาร์มเฮ้ยเสียงอะไรวะขวามือเนี่ย เพราะว่าเรามาวิ่งฟาร์มกับ AK-74N นะคนดูไม่ได้ยิงใครก็ไม่เป็นไรครับเก็บของเหลือก็ได้ ปั๊บก็ไป โอเค เก็บให้หมดเก็บให้หมด ม้วนกับม้วน ทำไมเขาเคลียร์ไม่หมดวะ ผมว่าเขาอาจจะดักอยู่ข้างในตอนนี้ก็ได้นะ อาจจะเงียบอยู่ หรือว่าเขาอาจจะได้ยินเสียงผมแล้วก็ได้ ตอนนี้ผมก็ใช้วิธีย่องเบา อุ้ย ตรงนี้ก็ยังอีก2ศพคนดู ตรงนี้หรือเปล่าวะ อยู่ห้องไอ้นี้เปล่าวะ เหมือนคนยากจนเลยกู เก็บแต่ของเหลือ ข้างนอกนี้บอทยิงคนเมื่อกี้ ตรงประตูกลางปะคนดูใช่ไหม อุ้ย ฟอ ลงนะ อุ้ย คนวิ่งมา คนวิ่งมา มีคนวิ่งมาว่ะ อยู่ประตูกลางอะ ถ้าเขาวิ่งมาทางผมเนี่ย ตัวเดียวอ่ะ เสร็จผมแน่ แต่ถ้ามาเป็นตี้เนี่ยผมไม่ไหวนะจ๊ะ เราก็ย่องไปก่อนครับตอนนี้ รอ ตอนเข้ามาเนี่ย เราเนียนเป็นบอทใช่ไหมทุกคน ทีนี้เราก็จะเนียนเป็นบอทต่อไปนะครับ เช็คซ้ายขวาให้ดีนะทุกคน ผมว่าเขาอาจจะยังเนียนอยู่ด้านใน แต่ไม่รู้ตรงไหน เซฟหน้าเปิดยังวะ อ๋อ เปิดไปแล้ว ไม่รู้ว่าเขาฟาร์มทั่วหรือยังอันนี้ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย โอ้ยังยิงอยู่ครับ ยังยิงอยู่ ฝั่ง1นาทียังยิงอยู่ ห้องนี้ยังไม่ฟาร์ม เดี๋ยวเราฟาร์มห้องนี้เลย เปิดได้ยูโตปงยูโทเปีย มีหรือเปล่าวะ มีจริงปะยูโตปงยูโทเปียในคนดู ผมยังไม่เจอเลยเนี่ย ตั้งแต่มันเข้ามาเนี่ย มีของม่วงว่ะ มันเงียบนะ คนดูว่าปะ เงียบมากเลยนะ รู้สึกว่ามันเงียบเงียบ คือเงียบไปหมดอะ เสียงในนี้ก็เงียบเงียบ คือเขายังเนียนอะ แต่ว่าไม่รู้เขาอยู่ไหน คือมันเงียบอะ เงียบไปหมดเลยอะ เราก็ฟาร์มชิวๆไปคนดู ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ ได้ซีดีสักแผ่นดีว่า ขอสักแผ่นได้เปล่า เฮ้ย คนดู บอทเปล่าวะ อันนี้บอทหรือว่าคนวะ แต่วิ่งเหมือนจะเป็นคนเลยนะ ผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นคนก็ได้ ย่องไปก่อน เขาอาจจะรู้แล้วว่าเราอยู่ในนี้ แต่เราก็จะย่องไปก่อน เนี่ย เฮ้ย ใต้ตีน ด้านล่าง เนี่ย เสียงก็ยังวิ่งอยู่เลยคนดู แต่ว่าเขาอยู่ด้านในนี้ แต่ไม่รู้ว่าอยู่จุดไหน เอ้า ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งไอ้ปั๊ม เฮ้ย วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว ขึ้นด้านบน ใช่จริงด้วยคนว่ะ โอเค ค่อยกระดึบ กระดึบเข้าไป เดี๋ยวเราหาที่ดักดีกว่า โอ้เขาวิ่งฟาร์มชิวเลยแบบไม่คิดชีวิตไม่คิดอะไรแล้วตอนเนี้ยเขาวิ่งฟาร์มอ่ะ อันเดี๋ยวเราก็จะนั่งรอกันไปเรื่อยๆก่อนทุกคนรู้สึกว่าเหมือนเขาจะวิ่งไปออกกันนะเดี๋ยวเราจะย่องมาเปิดเราล่างนะทุกคนตอนนี้เราล่างเนี่ยยังไม่ได้เปิด เดี๋ยวผมรับจบเอง แบบ30,000ผมก็เปิด30,000ก็ยังมีของแดงอ่ะ อุ้ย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  RVK ป่ะเนาะ หรือว่า LR ปืนดีจัดคนดูดูดิเซ็ตเขาดีมากเอ้ยสีจ้อง โอ้โห ของม่วงอีกแล้วอ่ะเดินเป็นบอท เราเดินเป็นบอทต่อเลยทีนี้เราทำเป็นว่าบอทเกิด มันน่าจะไปออกกันแล้วเฮ้ยยังไม่ออกหรือเปล่าวะยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ เหี้ยกูจะตายเปล่าวะคุณโด ทำเนียนทำเนียนไว้นิ่งไว้ นิ่งไว้ เอ้ยบอทอยู่ด้านหน้า ถ้าบอทเกิดแบบนี้แปลว่าเขาออกไปแล้วนะทุกคนนะ ชัวร์เลยว่าเขาออกไปแล้ว อย่าเสียดายว่าผมว่าไม่รู้มีกี่ตัวไง ผมว่าเราต้องไปหา dog tag ออกว่ะเพราะว่าผมมีอยู่อันเดียว1 นาทีก็เปิดเดี๋ยวลองไปวิ่งหาด้านนอกดูทุกคนเผื่อว่าเจอศพฟรีอีกถุยเจอศพฟรีอีก ไปครับเดี๋ยวไปกันเลยมีศพฟรีประจ้าด้านนอกนี่ไงจริงด้วยแต่ว่าตรงนี้เขาเล่นกันลืมเลยนะทุกคนนะแต่ไม่รู้มีคนดักกูหรือเปล่า dog tag มีปะโอ้ยยูซาร์ดวะ dog tag ก็ยังไม่ได้เก็บเก็บมาเลย เราได้ยูซาร์ดคนดูเดี๋ยวผมจะถอดพันท้าย AK-102 ไปนะ เก็บยูซาร์ดไป ทิ้งระเบิดควันแล้วก็อันนี้ปรับถอดพันท้ายพันท้ายนี่มันแพงคนดูไม่ใช่อะไรหรอก โอ้เก็บไปเกลี้ยงเลย ในกลางมีปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอ๋อเนี่ยเขามาเคลียร์ของทิ้งไว้เต็มเลยตรงนี้ ของม่วงใน สวิตช์กลางคงไม่มีใครอยู่แล้วมั้ง คือเงียบไปแล้วตอนนี้ผมว่าน่าจะหมดแมปแล้วมั้งคนเนี่ย โอเคเช็คให้ทั่วก่อนนะครับไม่ได้นะอันตรายมากเลย เดี๋ยวน่าจะเคลียร์ทุกคนเดี๋ยวเราไปออกกันเลยดีกว่าทุกคนน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับเกมนี้เราฟาร์มเล่นๆนะก็บอกแล้วว่า AK74N วิ่งฟาร์มไหม160,000คนดูไปดู ให้ไปออกแล้วก็ไปดูเกมต่อไปดีกว่าฟาร์มของเหลือไง <laughs> 160,000คนดู ไม่ต้องยิงใครมาฟาร์มของเหลือไปครับเดี๋ยวไปดูอีกสักเกมนึงครับทุกคนไปเลยโอเคมารอบนี้เราเกิดตรงป้อมหลุมนะครับทุกคน เราก็มาคนเดียวอีกแล้วไม่มีใครมาด้วย เห็นยาแก้ปวดนะครับไม่รู้ว่าซ้ายมือนี้มีเซฟฟรีหรือเปล่าทุกคนเราจะเล่นช้าๆนะครับไม่ต้องรีบ โอเคเราฉีดยาแดงเล็กไว้ก่อนเราฉีดยาแดงเล็กไว้ก่อนไม่ต้องเอาฉีดยาแดงใหญ่ แต่ผมมาดูบนนี้ก่อนว่ามีเซฟฟรี drop ไว้ไหมทุกคน มี คานครับคานกลัวว่าลงนาเนี่ยจะมีด้วยไงคนดูเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะนะอ๋อนั่นบอท หวังว่าหลังคงไม่ยิงกูหรอกมั้ง โอเคเรารอ safe ปลดล็อกนะครับ bot alert bot alert ใครวะ เอ้าเฮ้ยมีวะมีวะเฮ้ยนั่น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  โอ้ยเจ็บอยู่ไม่ตาย มันไม่โผล่แล้วทีนี้ มันไม่โผล่แล้วครับทุกคนโอเคเราลงหา ที่ต่ำๆปาระเบิดลองปาดูไม่รู้ถึงหรือเปล่า เอาดิ ถึงไม่ถึงก็ไม่เป็นไรครับปาไปก่อนปาไปก่อน ปาไปก่อน ยังวิ่งอยู่ยังวิ่งอยู่ยังไม่ตุยครับยังไม่ตุย เดี๋ยวรอ safe ปลดล็อกแล้วเราก็ไปเล่นกับเขา หาของแดงก่อนนะ ไม่ได้มันต้องหาของแดงไว้ ของแดงของแดงของแดงโอ้โหอะไรวะเนี่ย ไปคนดูเดี๋ยวเราไปเล่นเขาเลยตอนนี้เนี่ยผมก็ปาทั้งแก๊สทั้งระเบิดทั้งอะไรเนี่ยไล่เขานะแต่ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนวะคนดู หนีไปไหนวะไอ้บ่าวนี้เนี่ย ผมก็กลัวว่ามันจะลูดผมเนี่ยตอนเนี้ย เนี่ยดูดิผมปากงปาแก๊สไปมันก็หายเงียบเฮ้ยเอ็นนี่ย่องคิดว่ากูไม่รู้เลยไอ้หนุ่มฮะกลัวเลย กระต่ายไปซะกระต่ายไปซะฮะกระต่ายไปสิเอา จะยกนิ้ว กระต่ายไปสิ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะกดอวดช้างก่อนเดี๋ยวของแดงเนี่ยจะเข้ามานะครับเป็นรูปช้างแบบนี้นะทุกคนนะเร็วๆนี้อาจจะมีแน่นอนนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเคลียร์ของเราฟาร์มนะครับแล้วก็ ไปหา dog tag ออกดีกว่านะทุกคนนะตรงนี้ได้วิทยุมาอันหนึ่งครับทุกคนเอ้าประตูเพิ่งสับคนดูดูดิเล่นตั้งนานแล้วคือก่อนตอนเข้ามายังไม่มีใครสับประตูเลยนะเว้ยคนดูใช่ปะ เนี่ยเขาเพิ่งสับประตูน่าจะฝั่งแตกนะนั่นนะบอทยิงอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวเราค่อยขยับไปเรื่อยๆนะครับทุกคนกำลังจะวิ่งไปพอดีด้านมี airdrop ตกตรงนี้ฮ่าหวานเจี๊ยบเผื่อมีสิงโต กับการน้ำแชร์กับแจกัน มาดู airdrop แดงก่อนก็ไปออกทุกคน นี่แหละเราเหมาคนเดียว3อันครับ โลนันล็อกแรกก่อน อุ้ย A1 ได้อยู่ใส่ safe โอเค ปิดไว้ด้วย โอเคมาดูอีกมาดูอันนี้ เฮ้ยโหถังน้ำมัน ก็ได้อยู่นะเก็บหมดอะตอนเนี้ยว่าเรามาฟาร์มไหม เก็บหมดครับไม่สนอะไรเป็นอะไรไปดูปิด เฮ้ยกดปิดดิ อันไหน ไหนวะอีกอันหนึ่งนี่อีกอันหนึ่งจะรออีกอันหนึ่ง ลุ้นอันนี้ โอ้8ช่อง RPG ใช่หรือเปล่า หรือว่าอะไรปืน MPX กระสุน4 MPX ก็แพงนะทุกคนนะผมว่าเราถอดซูมี่เก็บ MPX ดีกว่าปะ เดี๋ยวเก็บเปลี่ยนหูฟังก่อน หูฟังมันยังร้ายๆอยู่ ปั๊บ อ๋อ ตรงนี้ขึ้นไม่ได้แล้ว เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าหอเขียวขึ้นไม่ได้แล้ว เดี๋ยวมาฟาร์มพยาบาลดูก่อนว่ามี safe พยาบาลหรือเปล่า มีครับ ไม่มีใครเปิดก็เสร็จโจรดิ เดี๋ยวจุดออกผมนี่อยู่ใกล้ๆเลยทุกคน ตรงไอ้ตรงป้อมอะไรนะ ตรงหลุมเกิดอ่ะ ซ้ายมือตรงใกล้กับเขากระโดดอ่ะ จุดออกผมอยู่ตรงนี้เลยทุกคน เดี๋ยวเราฟาร์มในนี้เสร็จแล้วก็ไปออกเลยดีกว่า ก่อนไปออกมาลุ้น safe ก่อน ขอของแดงสักชิ้นเถอะ ให้กูเถอะ ได้ปะ โอ้โห ขึ้นอย่างนี้พอเลย โอ้ ตายโหงละ ฟาร์มเสื้อ2ตัวนี้แล้วก็ไปรีออกดีกว่าทุกคน แล้วก็ไปดูกันเกมสุดท้ายดีกว่านะจ๊ะ ขอกุญแจไปแสน โอ้โห ของสายข่าว แป๊บทุกคนไปออกดีกว่าไป นี่จุดออกผมอยู่ตรงนี้ พูดถึงฟาร์มทีละแสน 160,000 130,000เนี่ยก็ได้อยู่นะ ถ้า ไม่เจอคนก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งใช่ไหมคนดูคงไม่ว่าอะไรผมใช่ปะ ผมยิงตายไปตัวหนึ่งก็ไปครับ เดี๋ยวไปดูกันเกมสุดท้ายเลยทุกคน let's go แบ่งด้วยนะครับ พี่ๆเซตใหญ่ทั้งหลาย ข้าน้อยขอเดินตามหลัง กุญแจเราหมดนี่หว่า โอ้ เอาเหมาแล้วกันเซฟด้านใน ถูกเซฟเป็นของฉัน น้องมีสักเซฟหรือวะ เอ๊ะอันนี้ยังได้อยู่ คนคิดว่ามันดักอยู่จุดออกปะ น่าจะดักจุดออกแน่นอน เพื่อนน่าจะมี dog tag เรากับเพื่อนดีกว่า
Follow me.
เออ มันไม่มีแล้ว
Thanks. Thanks.
อ๋อ ต้องขอบคุณเพื่อนนะเนี่ย โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการวิ่งฟาร์มด้วยปืน AK-74N ของเรานั่นเองนะทุกคนนะก็ทีละแสนทีละแสนก็ยังได้อยู่นะครับสำหรับคลิปนี้คลิปล่าสุดคลิปสุดท้ายเนี่ยก็เป็นคลิปที่ผมอัดจากหน้าจอเลยนะทุกคนนะก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้จบไปแล้วขอบคุณทุกคนนะครับบ๊ายบายครับทุกคนจุ๊บๆ